ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตอน พายุสุริยะ
พ่อครับพ่อครับ ผมขอยืมมือถือพ่อโทรไปหาอิงฟ้าหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิลูก มือถือพ่อวางอยู่บนโต๊ะทำงานแม่น่ะหยิบไปโทรได้เลย
ขอบคุณครับพ่อ สวัสดีครับคุณแม่อิงฟ้า ขอปกป้องคุยกับอิงฟ้าเรื่องการบ้านหน่อยได้ไหมครับ จ้า รอเดี๋ยวเดียวนะแม่จะเรียกอิงฟ้าให้จ้า ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าปกป้อง จะถามเรื่องการบ้านเหรอ
ใช่แล้ว คือฉันสงสัยวิชาเลขนะ
ได้เลย
ข้อที่5นะอิงฟ้า คือฉันลองใส่สูตรตามที่ครูสอนแล้ว แต่ฉันก็ทำต่อไม่ถูกอะลองใส่แทนค่าทุกตัวแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีอะ
ฮะคืออ มานะ แบบตอ
อิงฟ้า ฉันฟังเธอไม่รู้เรื่องเลย เธอพูดว่าอะไรนะ
ฮะทัน ปกป้อ
อ้าว สัญญาณตัดไปแล้วอ่ะ
ลองโทรใหม่สิ แบตจะหมดหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่นะ เพราะพ่อเพิ่งชาร์จแบตเต็มไปเองนะ
ฮัลโหล อิงฟ้า ได้ยินฉันไหม
ฮะฮัน ปกอง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สายตัดไปอีกแล้วเนี่ย
หรือจะเป็นที่สัญญาหรือเปล่า
สัญญาณโทรศัพท์ล่ม เฮ้ย หรือนี่จะเป็นภัยพิบัติพายุสุริยะ ที่ฉันเคยเจอที่ดาวดอนโม
ภัยพิบัติพายุสุริยะ
ภัยพิบัติพายุสุริยะ
เดี๋ยวนะ DLTV ตกใจถึงขั้นเรียกว่าภัยพิบัติเลยเหรอ
ใช่ครับพ่อ ภัยพิบัติพายุสุริยะ
เฮ้ย ทำไมมันฟังดูน่ากลัวจังอะมันคืออะไรเหรอ DLTV พายุสุริยะที่นายว่าเนี่ย มันคืออะไร แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง
พายุสุริยะจัดเป็นภัยธรรมชาติชนิดหนึ่ง ไม่ได้มีอันตรายถึงชีวิตต่อสิ่งมีชีวิตและผู้คนบนโลก เนื่องจากโลกมีชั้นบรรยากาศและสนามแม่เหล็กคุ้มกัน แต่จะอันตรายต่อมนุษย์ในอวกาศที่อยู่ไกลโลก ซึ่งอาจได้รับอันตราย พายุสุริยะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการที่ผิวดวงอาทิตย์ระเบิดทำให้อนุภาคประจุไฟฟ้าพุ่งออกมาจำนวนมหาศาล ประจุไฟฟ้าที่พุ่งออกมานี้จะรบกวนระบบการสื่อสารอย่างรุนแรงในวงกว้าง กระทบต่ออุปกรณ์สื่อสาร การสื่อสารทางคลื่นวิทยุ บริษัทสายการบิน การเดินเรือ โรงผลิตกระแสไฟฟ้า บริษัทดาวเทียม และนักบินอวกาศ
โห ผลกระทบเกิดขึ้น แทบจะทุกระบบเลยนะเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ากำลังจะเกิดพายุสุริยะน่ะ
การพยากรณ์หรือทำนายความรุนแรงของพายุสุริยะ เขาจะใช้วิธีตรวจสอบจุดมืดบนดวงอาทิตย์ เนื่องจากจุดมืดเกิดจากความแปรปรวนของสนามแม่เหล็ก เมื่อมีจุดมืดมากขึ้น ก็จะส่งผลให้เกิดความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าในช่วงหลังๆมาเนี่ย การเกิดพายุสุริยะน้อยลง มีการศึกษาว่ามีแนวโน้มในระยะอันใกล้ จะไม่มีพายุสุริยะเกิดขึ้นทีเหมือนในอดีต แต่เราก็ประมาทไม่ได้ จึงจำเป็นต้องมีการศึกษาเรื่องนี้กันอยู่อย่างต่อเนื่องนะ
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไกลตัวเราเนอะ เพราะพ่อเองตั้งแต่เกิดมาก็แทบไม่เคยได้ยินคำนี้สักเท่าไหร่เลย
ตอนที่อยู่บนดาวดอนโม่น่ะวุ่นวายปั่นป่วนไปหมด เพราะระบบหลายระบบมันหยุดชะงักไปเลย จริงๆบนโลกก็เคยเกิดพายุสุริยะแล้วเหมือนกันนะครับ
จริงเหรอ DLTV เกิดที่ไหน เมื่อไหร่ ยังไง
ที่ผ่านมาพายุสุริยะเคยสร้างความตื่นตระหนกให้แก่มนุษย์โลกมาหลายครั้งแล้ว อย่างเมื่อปีพุทธศักราช 2532 ประเทศแคนาดาเกิดกระแสไฟฟ้าดับนาน 9 ชั่วโมง เพราะเกิดพายุสุริยะรุนแรงทะลุช่องว่างของชั้นบรรยากาศ เข้ามาก่อกวนกระแสไฟฟ้าบนโลกทำให้แรงดันของกระแสไฟฟ้าไม่สม่ำเสมอ จนทำให้หม้อแปลงเกิดระเบิดเลยนะ รวมถึงดาวเทียมเสียหายจนใช้งานไม่ได้สำหรับในประเทศไทยเอง ในปีพุทธศักราช 2554 ก็เกิดพายุสุริยะทำให้ดาวเทียมไทยคม 5 เกิดขัดข้องนาน 4 ชั่วโมง ส่งผลกระทบต่อสัญญาณโทรทัศน์ในประเทศไทยเลยล่ะ
อ๋อ พ่อพอจะคุ้นๆแล้ว ว่าทีวีดูไม่ได้ วิทยุก็ฟังไม่ได้น่ะ
ต้องบอกว่าในปัจจุบันชีวิตประจำวันของผู้คนบนโลกต้องพึ่งพาเทคโนโลยีมาก ทั้งโทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุ ระบบบอกพิกัดอย่าง GPS อยู่ตลอดเวลา DLTV แค่อยากจะบอกว่า ในระหว่างที่เราใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้ว่าจะเกิดพายุสุริยะขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็ควรที่จะพึ่งพาเทคโนโลยีและระบบสื่อสารต่างๆ อย่างมีสติ และใช้มันอย่างระมัดระวัง เพราะถ้าหากมีพายุสุริยะขึ้นมาจริงๆ ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราแน่นอน ไม่มากก็น้อย และในทางใดก็ทางหนึ่ง ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของพายุสุริยะในแต่ละครั้ง ส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงต้องเตรียมแผนรับมือ คิดค้นพัฒนาระบบ หากเราได้รับผลกระทบจากพายุสุริยะ แล้วก็คิดค้นอุปกรณ์ป้องกันสำหรับนักบินอวกาศ ที่ต้องออกไปปฏิบัติภารกิจนอกโลกนั่นแหละครับ
เรื่องการป้องกันและวิจัยพายุสุริยะเนี่ย ต้องเป็นภารกิจขององค์การนาซาแน่ๆเลยใช่ไหม DLTV
ใช่แล้ว เพราะองค์การนาซาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆ จะต้องทำงานร่วมกันในการเตรียมสำรวจเพื่อเก็บข้อมูลใหม่ๆ ที่เชื่อมโยงกันของสนามแม่เหล็กอย่างละเอียด เพื่อความเข้าใจที่สามารถนำไปใช้การคาดการณ์ล่วงหน้า เพื่อวางแผนรับมือกับการเกิดพายุสุริยะในอนาคตนั่นเอง
ยิ่งฟังยิ่งตื่นเต้น ยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ ในเว็บไซต์ dltv.ac.th มีข้อมูลให้ค้นหาเพิ่มเติมไหม DLTV
มีสิ นอกจากนี้ในเว็บไซต์สมาคมดาราศาสตร์ไทยก็มีนะ เข้าไปดูได้เลย รับรองได้ความรู้เพียบ
ไว้พ่อจะเข้าไปดูบ้างนะ DLTV
ได้เลยครับพ่อ รับรองมีประโยชน์ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แน่นอนครับ
และสรุปว่าที่ฉันโทรติดต่ออิงฟ้าไม่ได้เนี่ย เพราะว่าเกิดพายุสุริยะหรือเปล่า เราเช็คข่าวจากทางไหนได้บ้างเนี่ย
เอิมเออ ปกป้อง DLTV ไม่ต้องเช็คข่าวหรอก
ทำไมล่ะครับพ่อ
ทำไมล่ะครับพ่อ
พ่อมีเรื่องจะสารภาพ คือพ่อยังไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์ สงสัยมือถือพ่อเลยถูกตัดสัญญาณน่ะ
อ้าวพ่อ
อ้า วพ่อ
พายุสุริยะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการที่ผิวดวงอาทิตย์ระเบิดทำให้อนุภาคประจุไฟฟ้าพุ่งออกมาจำนวนมหาศาลแต่ไม่ได้มีอันตรายถึงชีวิตต่อสิ่งมีชีวิตและผู้คนบนโลกประจุไฟฟ้าที่พุ่งออกมานี้จะรบกวนระบบการสื่อสารอย่างรุนแรงในวงกว้างกระทบต่ออุปกรณ์สื่อสารกระทบต่อบริษัทสายการบินการเดินเรือโรงผลิตกระแสไฟฟ้าบริษัทดาวเทียมและนักบินอวกาศครับ
เมื่อคืนได้อ่านหนังสือหรือเปล่าต้นกล้า
นี่เมื่อคืนฉันเผลอหลับไป อ่านไปไม่ถึง10หน้าเลยเนี่ย เฮ้
เฮ้ยพวกเราอยู่นี่
พวกเราอยู่นี่
ฉันขอเป็นคนเปิดงานเลยนะ
จัดไป
จัดไป
ภัยพิบัติก็คือ
และพวกนายจำได้ไหมว่าภัยพิบัติต่างๆมีอะไรบ้าง